การช่วยคนเนี่ยนะ ถ้าคุณไม่คาดหวัง ว่าจะให้เขาตอบแทนแต่มีกำลังใจยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าคาดหมายไว้ล่วงหน้าเลยว่าช่วยแล้วเดี๋ยวมันจะเนรคุณ ช่วยแล้วเดี๋ยวมันจะมาทำให้เราเสียใจ แต่เราก็ยังทำต่อ ทำไปเรื่อยๆนะ มันจะเหมือนขุดภูเขาอะ ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันอาจจะเจอทองคำ เดี๋ยวมันอาจจะเจอเพชรพลอยมันอาจจะเจอบ่อน้ำมันอาจจะเจออะไรสักอย่างที่มันรออยู่ข้างหน้า คือช่วยคนมันเหมือน ขุดดินขุดเขาจริงๆอ่ะนะขุดอุโมงค์อ่ะ กว่าที่จะไปเจอ รางวัลนะ คือบางทีเนี่ยมันต้องโดนทำโทษก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ คนไม่ค่อยพูดกัน นี่คืนนี้เรามาคุยกันเรื่องของความจริงนะที่เกิดขึ้นที่เราเห็นกันได้ ด้วยตาเปล่าหรือว่าด้วยประสบการณ์ตรง เราช่วยคนไป10คนเนี่ย มี1คนที่นึกออกว่าเราเคยช่วย100คน อาจจะมี1คนหรือว่าน้อยกว่านั้นที่จะมาขยันตอบแทนอะไรเราเพราะนั้นคือถ้า ช่วยไปเถอะนะช่วยไปเยอะๆเพราะว่า เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะทำทานไม่ว่าด้วยทรัพยทานหรือว่า อภัยทานหรือว่าธรรมทานจะวิทยาทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำลายความตระหนี่ มันทำลายความเห็นแก่ตัวของเรา มันทำให้ตาเราสว่างเห็นความจริงว่า มนุษย์ ควรช่วยกัน เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยมันเกิดความสบายใจแล้วก็ หมดความเห็นแก่ตัวนะคนที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวนะมันง่ายที่จะต่อยอดธรรมะขั้นสูงต่อไปไม่ว่าจะรักษาศีลนะไม่ว่าจะเจริญสติเพื่อที่จะทิ้งอุปาทานว่านี่คือตัวเราว่านี่คือกายเราว่านี่คือใจเราเนี่ยนะ มันส่งเสริมหมดมันอำนวยประโยชน์ให้เราเองเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความพัฒนาทางจิตวิญญาณได้หมด ยิ่งช่วยคนมากเท่าไหร่ นะคุณจะยิ่งเห็นความจริงตรงนี้ข้อนี้นะเข้ามาที่ตัวเองเนี่ยว่าจิตใจของเรามันสบายขึ้นทุกวัน มันเกิดความรู้สึกโปร่งโล่งมากขึ้นทุกที นะยิ่งคุณช่วยนะแบบ ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่มาเนรคุณไอ้ที่มาอะไรเราเนี่ย โอเคเราได้ชดใช้เวรชดใช้กรรมไปแล้วนะ ไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันจะย้อนกลับมา ทำให้เกิดความเห็นนะว่า หนี้กรรมเนี่ยมีจริง แล้วพอใช้หนี้กรรมไปจน เบาบางแล้วหรือว่าหมดสิ้นแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการตกรางวัล จากบุญเก่าและบุญใหม่ขึ้นมาแทน นะ อย่าเป็น อะไรที่แบบมีความแค้นจุกอกคือช่วยคนมาแค่คนสองคนแล้วเจอเขาเอาหอกกลับมาทิ่มแทงจากข้างหลังก็ดีจากข้างหน้าตรงๆก็ดีเนี่ยนะ อย่าเพิ่งไป มีความรู้สึกว่าท้อถอยกับความเป็นมนุษย์นะ ถึงโลกนี้มันร้ายนักนะคุณก็ยังมีใจรักที่จะช่วยคนได้ ถ้ามองเข้ามาที่ใจตัวเองว่ายิ่งช่วยมันยิ่งมีความสุข ยิ่ง ถูกเนรคุณแล้วให้อภัยได้ใจคุณยิ่งใหญ่ ใจคุณเนี่ยยิ่ง ทิ้งอุปาทาน ทิ้งความเห็นแก่ตัวทิ้งความคิดอยากจะไปทำร้ายใครเนี่ยนะมากขึ้นทุกที ก็สรุปนะครับช่วยต่อไปเถอะจนกว่าจะมีความสุข อย่าช่วยไป เจอทาง เจอด่านดักนิดนึงนึกว่าเป็นทางตันแล้วนะ มันเจอคนเราเนี่ย เวลาทำบุญนะแล้วหมดกำลังใจนะมันเหมือนเจอด่านดัก เจอด่านสองด่านเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือทางตันไปต่อไม่ไหวแล้วนะ ที่แท้แล้ว มันยังไปไม่ไกลพอต่างหาก